สวัสดีครับ มื้อนี้ก็หลังจากเสร็จภารกิจเนาะ ก็ไปเบิ่งหมอลำ ส่วนมากก็สิเป็นเรื่องแบบ บุญประเพณี บุญเดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก ชาวบ้านก็อยากงานเศรษฐกิจดีแหน่ จ้างหมอลำสิประมาณนี้ แต่มื้อนี้แบบสะเทือนใจเดะ โรงเรียนเป็นผู้จัด ชุมชนเป็นผู้ช่วย ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ที่ผมไปมื้อนี้แหละ ชาวบ้านเป็นผู้สร้างโรงเรียนมาตั้งแต่ก่อนสองพันห้าร้อยครับ ปัจจุบันเหลือนักเรียนอยู่ ยี่สิบห้า คน วันนี้ในรูปมีครูอยู่ สิบสอง คน มาจัดผ้าป่าเพื่ออะไร เพื่อหาเงินมาจ้างครู ถ้าใครเกิดตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หรือก่อนหน้านั้นนะ ของผม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ ประชากรของประเทศไทยมันเพิ่มขึ้น มิฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนเนี่ย พื้นฐานของพ่อแม่ก็คือรับจ้างเป็นเกษตรกร ส่วนหลายในประเทศไทย ในยุคของผมก็ตอนประถมไม่มีปัญหาได้เรียนใกล้บ้าน ผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้เรียนใกล้บ้าน คันผู้มีฐานะแท้เขาสิได้เรียนอนุบาล หรือจากพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ค่อยสิมีโรงเรียนประถมที่เปิดอนุบาลนะครับ พอจบประถม วันนี้ก็เกิดการสอบ เขาเรียกว่าสอบเข้าโรงเรียนประจำอำเภอ แล้วก็จะมีโควต้าเนาะ โควต้าแล้วแต่โควต้านักกีฬา ส่วนที่เหลือเขาเอิ้นว่าจับสลากเด้ รุ่นผมได้ไปจับสลาก เหลือจากจับสลากเนี่ย เอาความเป็นจริงนะ คือเด็กฝาก เด็กฝากก็เป็นโรซื่อซะ โต๊ะม้าหินอ่อนอิหยังที่โรงเรียนเขาขาด ก็ฝากก็ยัดก็แล้วแต่ว่าแต่ละโรงเรียนแต่ละห้องสิมีพื้นที่ให้เหลือสักกี่คน แต่คนที่ไม่มีกำลังบัดนี้ บ่มีหม้องอยู่แต่รุ่นผมมันก็ยังมีโรงเรียนขยายโอกาสบัดนี้ ก็ได้เรียนใกล้บ้านแหน่ไกลบ้านแหน่ แต่พอมันผ่านไปยี่สิบปีนี่พอผมรุ่นผมผมมีลูกบัดนี้ ลูกรุ่นลูกผมเนาะ ผมมีลูกเฒ่า ก็ ประมาณ เจ็ดแปดปีตีไปสิบปีที่แล้วได้ฝากกันแต่อนุบาลครับ ใส่เส้นตั้งแต่อนุบาลเลย มันเหมือนมัธยมรุ่นผมกลับมา บัดนี้ หลายๆโรงเรียนเขาเรียกว่า ครูก็ต้องไปหานักเรียนได้บัดนี้ ครูต้องไปหานักเรียน มีหน้าที่คำว่าต้องมีนักเรียนเท่านั้นเท่านี้ คันบ่มีนักเรียนบัดนี้ ก็ถูกยุบ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จนถึงปิดโรงเรียนไป ถึงบอกสังคมไทยมันคือย้อนแย้งกัน ไปเฮ็ดอย่างอื่นคือเฮ็ดได้ เนาะ เอางบไป ลดหย่อนภาษีการมีบุตรอิหยังซี้ แต่ว่าเรื่องการศึกษาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเดะ เฉพาะ การศึกษาภาคบังคับนี่ ก็ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่ สมัยก่อนคนจบปริญญาตรีน้อยเนาะ คันครูสมัยก่อนนี่ก็บ่ค่อยจบปริญญาตรีเดะ ปกส จั่งซี้เนาะเพิ่นก็ได้ ประสบการณ์ความเป็นครู ซุมื้อนี้ก็การศึกษาสูงคนก็แข่งกัน หดหู่ครับ สมัยแต่กี้ก็ยังมีอยู่ดอกผ้าป่าแต่บ่ได้โหดร้ายปานนี้ อืม ซุมื้อครูก็แต่กี้ครูเพิ่นก็สอนอย่างเดียว ซุมื้อก็จักเฮ็ดหยังแหน่ แม่นบ่ ทั้งกิจกรรมอะไรครูก็กิจกรรมเยอะ พากันไปอยู่ไสครับ ในเมื่อประชากรมันเพิ่มขึ้นนี่ ทำไมมันสวนกันไหม คือจั่งรถหลายขึ้นนี่สร้างแต่ถนนนี่เอ้า เข้าใจบ่ ถนนก็สร้างจนเกินความจำเป็นพู้นล่ะ คันสิว่าไปก็เลย ก็บ่มีผู้ใดฟ้าวปานนั้นดอก แต่พื้นฐานในเรื่องการศึกษาน่ะเป็นหยังคือบ่ไปใส่ใจซั้นเดะ หรือจั่งใด เฮ็ดมาตรฐานวัดจากบุคลากร สร้างหลักสูตรให้มันได้มาตรฐานเดียวกันแหม อันนี้ผู้ใดเรียนน้องอีแหนบอันนั้นนี่ก็กลายเป็นไปสู่กันอัตรา ครูก็เมื่อยเพราะครูได้บ่ได้ว่าครูได้แต่ว่าระบบราชการบ้านเราแม่ง คิดอะไรกันอยู่ ซุมื้อ หาอยู่หากินก็ยาก หาลางคนก็ลำบากหุ่นสี่สิบกิโล ย้อนอยากให้ลูกได้ดี เออ ขับรถไปรับไปส่ง สมัยแต่กี้ห่อข้าวให้ลูกมาโรงเรียนย่างมาโรงเรียนก็แล้ว ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาคือบ้านเฮานี่แหละลูกเขาก็ย่างไปโรงเรียนคือกัน คือเขาเรียกโฟกัสให้ ให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาพื้นฐาน เด็กน้อยสิเก่งบ่เก่งขึ้นอยู่กับพื้นฐาน หลักสูตรซุมื้อนี่พ่อแม่ก็บ่สามารถสอนลูกได้บ่เชื่อลองไปสอนเบิ่งเด้อ แต่ข้อยก็ยังไปสอนเด็ก รุ่นประถมคิดเลขก็ยังบ่ถูกอยู่ สิเอาคนให้มันเก่งปานใดคือบ่ให้เก่งเบิดประเทศ เข้าใจบ่ เอาแบบเด็กน้อยบ่ต้องแบบซีเรียส หลายๆคนพอเก่งมากก็ไม่เรียนต่อ กดดัน จักเอาอิหยัง เรียนจบมาแล้วก็บ่ได้ไป ใช้ความรู้หลายส่ำเรียนได้เว้าซื่อซะ ในฐานะที่เราแบบมาอยู่ในวัยทำงานแล้วนี่ มันขึ้นอยู่กับความใส่ใจ มื้อนี้จักไปอัดอิหยังคัก สุดท้ายก็บ่ได้เลิศประเสริฐศรีกว่าประเทศเพื่อนบ้านเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ด้อย เก่ง เป็นบางกลุ่ม ฝากให้คิดครับ ถ้าระบบ เอกชนเนี่ยก็วัด ตั้งแต่บุคลากร บุคลากรที่รับมา เป็นเด็กฝากเด็กช่างเท่าไหร่ตั้งแต่คือจั่งพี่ปูว่าเด็กฝากเด็กช่างเป็นหมื่นโล นี่แหละ คันตั้งแต่เริ่มระบบการศึกษาก็แย่ ประเทศไทยไปบ่ได้แล้วครับเว้าซื่อซะ เอาส่ำนี้ อิ่ม เนาะ การศึกษาก็ บ่เต็มที่ มาสร้างแต่ถนนนี่แหละ นี่ข้อยขับอยู่นี่สามเลน อันถนนมันดีคนมันก็ฟ้าวเท่านั้นแหละ อืม คือเขาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็วางแผนการเดินทาง จั่งบ้านเรามันบ่จำเป็นต้องฟ้าวปานนั้นดอก เอางบไปเฮ็ดอย่างอื่น จัดลำดับความสำคัญให้มันถูกต้อง ความเจริญบ่ได้อยู่กับถนน ไปสร้างสมองให้เยาวชนรุ่นหลัง งบประมาณการศึกษาเฮ็ดไป เฮ็ดให้มันสู้กับโรงเรียนเอกชนได้ ให้ลูกแม่ใหญ่มีหลานยายมานี่ได้เรียนส่ำกัน บ่ต้องไปดิ้นรนทุรนทุราย ซุมื้อภาระครอบครัว พ่อแม่ผู้ปกครองก็พอแรงแล้ว ศูนย์